กินเสร็จแล้วก็จ่ายตังค์เลย เท่าไหร่ครับ
500 บาท130 40 120 40 20 20
<laughs> 270 290
3
290 บาท 290 อีกเท่าไหร่วะ40 40 30 70
เท่าไหร่นะ
370 บาท
มันเยอะไหมใครยกกัน500เหรอ700
700เยอะ
ไม่ ใครเยอะกว่ากัน500หรือว่า370
300 500เยอะกว่า 370
600เยอะกว่า1,000
1,000เยอะกว่า
1,000หรือว่า1 ล้าน
1 ล้านเยอะกว่า ไงยิงแค่วสิ
200,000หรือว่า1 ล้าน
ยิงแค่วสิ
ไม่ต้องถามอันนี้ก่อน
ยิ้มแค่วดิ
ใครยกกัน
อาดิอาปากดิ ทำดีๆ เลือดออก
ทำไมเลือดออก
ไม่เจ็บ
ไง
ตรงนี้ แปรงฟันเจ็บเหรอ เอาตังทอน
ใครยกกัน205
200 250 250
205 เฮ้ย 2,000,050
อ้าวขอบคุณครับ ไป กลับได้
2 ล้านใครยกกัน2,000,050หรือว่า1 ล้าน
2 ล้าน
2,000,050เยอะกว่า
2,000,050 บาท
เยอะไหม
เยอะ
ใครยกกัน200 สองเลยนะ
2 ล้าน
2 ล้าน 50 หรือว่า 2 ล้าน 60 ขยกกัน
2 ล้าน 60
2 ล้าน 60 หรือว่า 2 ล้าน 1,000,000
มา เดี๋ยวขวดน้ำด้วย